สำหรับหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษา และการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน รายวิชาของเราได้เน้นการเรียนการสอนที่ทันสมัย มีสื่อการสอน และรายวิชาที่ทันสมัย เช่นรายวิชาการศึกษาเชิงเปรียบเทียบ โดยการศึกษาจากประเทศต่างๆ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกา เอเชีย ยุโรป และออสเตรเลีย การใช้ ไอ ซี ที ในด้านการบริหารจัดการ แนวโน้มในการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบันและในอนาคต เรามั่นใจว่าการจัดการบริหารการศึกษาของหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จะทำให้ผู้บริหารมีความพร้อมเป็นมืออาชีพทางด้านการบริหารการศึกษา